สามบวกสามได้เท่าไหร่
หก ได้หก
พ่อมึงสิเอาไปสองแปะ บิ๊กปานนั้นนัดวันแล้วนิโซแนน
อะไร มันได้หกครับ
ขาว
เออ
ลูกเสือดมกาว
มั่วแล้ว ไม่เอาอ่ะ
เคยคิดเชิงกระบองเหล็กไหม
ฮะ ยังไง
แบบว่าสู้กับกาโร่อยู่ดีๆ นึกครึ้มใจเอากระบองยัดรูบอมรมราช
ไม่เคยครับน้อง
พี่ครับพี่สิงโตนำข้าวเหนียวบูด
ไม่ใช่ครับ
ลูกเสือลืมนอนหรอครับ จำ
เอ้าอะไร
ตืด
เออตึ๊ด
ใส่แว่นหน่อย
แว่นอยู่ไหนวะ
มองกล้องด้วย
แค่แว่นอยู่บนหมวก
ใส่แว่นแตก ขอดูผ้าพันคอ
ไม่ให้ดูหรอก เนี่ย
เอามาปิดปาก
ฮะ
เหมือนหล่อ
ก็หล่อ
เอาไง
เอ้าใส่
มองกล้อง ใกล้กว่านี้ ตับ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 รองพื้นเบอร์ร้อย
อะไร ไม่ใช่ครับ